ทำสามสิ่งนี้จะได้ทุกสิ่งที่ต้องการแน่นอนค่ะ มีอะไรกันบ้าง ก็มีข้อที่หนึ่งนะคะ ต้องมีเป้าหมายก่อนค่ะ ว่าคุณอยากได้อะไร เมื่อตั้งเป้าหมายแล้ว คุณก็ต้องดูว่า ไอ้เป้าหมายนั้นน่ะคุณเป็นอะไร อย่างเช่น Anne ใช้ สามสิ่งนี้ตอนที่เรียนภาษาดัตช์ใหม่ๆนะคะ Anne ก็ตั้งเป้าหมายก่อนว่า Anne จะต้องพูดภาษาดัตช์ให้ได้ภายให้เร็วที่สุดภายในหนึ่งปี สอง Anne ก็เห็นภาพตัว Anne ก่อนว่ายืนพูดภาษาดัตช์ซื้อขนมปังอะหรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพราะตอนที่ Anne มาอยู่เนเธอร์แลนด์ใน สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยคนในหมู่บ้าน Anne เขาจะไม่ใช้ภาษาอังกฤษกันเลย Anne ก็เห็นภาพ Anne ไปยืนพูดพูดพูดกับคนดัตช์ซึ่ง Anne ก็ไม่ได้คิดเป็นคำพูดภาษาดัตช์นะคะแค่แค่เราเห็นคนที่เราพูดด้วยหน้าตาเป็นเป็นคนดัตช์อะค่ะแล้วเราก็พูดพูดกับเขาเขาก็ฟังเรารู้เรื่องอันนี้ก็คือ Anne เห็นภาพ ตั้งเป้าหนึ่งปีเห็นภาพปุ๊บอันที่สามค่ะ Anne สั่ง ตัวเองสั่ง จิตตัวเองเลยว่าฉันเป็นคนที่พูดภาษาดัตช์ได้เหมือนเจ้าของภาษาฉันเป็นคนที่พูดภาษาดัตช์ได้รวดเร็วได้ถูกต้องไวยากรณ์เหมือนเจ้าของภาษาฉันพูดภาษาดัตช์ได้อย่างคล่องแคล่วในเวลาอันรวดเร็ว Anne ใช้สามข้อนี้ค่ะแล้วสิ่งที่ Anne ต้องการก็คือการพูดภาษาดัตช์ Anne ก็พูดได้ภายในหนึ่งปีแล้วก็สอบผ่านทุกขั้นตอนได้ทำงานกับคนดัตช์ตามนั้นจริงๆค่ะลองเอาไปใช้ดูนะคะ